สวัสดีครับลูกค้าที่รักทุกท่านครับวันนี้มีสวนทุเรียนอยู่ 70 ไร่ของตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะทุเรียนสวยๆโตเต็มที่สายพันธุ์หมอนทองแบบนี้เนี่ยอายุ 9-12 ปีใจกลางชุมชนนะครับ 2,000 ต้นครับที่ดินนั้นติดเนินเขานะฮะหลังพิงเนินเขานะด้านหน้าเขาติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับนะฮะมีแหล่งน้ำดีมีสระน้ำ5ลูกนะครับไฟฟ้าเข้าถึงมีบ้านพักคนงานประจำเนี่ยดูแลสวน2หลังครับมีคนงานประจำถูกสวนเนี่ยถึง3ครอบครัวนะครับ การบริหารจัดการสวนนั้นดีมากๆครับนะมีรายได้เฉลี่ยปีละ10 ล้านนะฮะเห็นแบบนี้ก็นะซื้อไปก็ได้เงินได้ทองนะครับซึ่งวันนี้เอกสารภบท5เราขายยกแปลงที่นะฮะนะไร่ละ 400,000 บาทถ้าทุกคนสนใจครับ099 146 3979 เล่นที่ดินแชนแนล